27 ตุลาคม 67 งานลีลาศหรรษากับสุนทราภรณ์ เป็นงานที่ครูหมูพูนทวีเพื่อนเขมะของเรา เป็นประธานจัดงานให้กับ ครูโรงเรียนสุนทราภรณ์การดนตรีค่ะ ครูหมูเพื่อนเขมะนอกจากเป็นแชมป์หลายเวทีแล้ว ก็ยังเป็นนักเรียนดีเด่นของโรงเรียนสุนทราภรณ์ด้วย พวกเพื่อนเขมะก็นัดไปเชียร์กันสิคะ ก็สนุกสนานกับการถ่ายรูป แล้วก็เต้นรำกันแบบสนุกสนานเลย วันนี้หมูสวยมากเลยค่ะ บิวเพื่อนธรรมศาสตร์ของน้องก็ไปด้วยค่ะ คุณนครแฟนบีก็ได้โชว์เพลงบนเวทีด้วย ผู้แทนของแต่ละโต๊ะก็ให้ขึ้นมาโชว์บนเวทีกันค่ะ วันนี้เราสามคนพี่น้องก็มาเชียร์หมูกัน นอกจากเชียร์หมูแล้วก็มาเชียร์พี่ตู่ด้วย
สุขสนุกคลื่นเพลงกลางดวงจันทร์ ยามดึกก็จะคราจะไกลพันเพลงนี้ไม่พันแปรไป ในทุกยามกลับคืนกับวันพันไป เมื่อสนุกเล็กน้อยไม่เท่าไร มีเพลงของอารมณ์มากับดวงใจโลกนี้วิไลแพรวราว ฟังบรรเลงเพลงของดนตรีที่รักกลองยาว
เจอบิวเพื่อนธรรมศาสตร์น้อง งานนี้งานแรกเลยค่ะ ขอบคุณพี่สุนะคะที่มาตามถ่ายวิดีโอให้พวกเรา พี่ชายโอเต้นกับติ๊ก พลิ้วทั้งคู่เลยค่ะ ดูสิคะน้องก็เต้นกับครูค่ะ พี่สิทธิ์ก็มาเต้นกับน้องเพื่อนโอ
ชิดชวนเยยนคืนเพลงสื่อรักเราเองคือเพลงสัมปา สัมปารักสลักใจ สองเราคือเพลง ชีวิตชีวาแสบมาพาชื่อ
คุณนครก็ให้เกียรติมาร้องเพลง
กอดกันพลิ้วไป พลิ้วไปพร้อมกับเสียงเพลง
ฟลอเฟื่องฟ้าในงานนี้ด้วยค่ะ
ราชผ่านฟลอเฟื่องฟ้าเพราะแรงลีลาที่มาแรง เรื่องดื่มด่ำตามเสียงเพลงสนุกกันครื้นเครงพอหลดบรรเลงสุขใจ โลกทุกเวียงเวอไปวิมานสำเริงสำราญผ่านอโศกสถานไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยเยื้องกายเต้นไปย้ายไปโยกมา โอ้ทิพย์สุธาสวรรค์ วิมานคนทันสุขสันต์เริงรา หลับจะอยู่ในนิทราตื่นอยู่ในขวัญตาขวัญฟ้าเฟื่องส่องใจไหล
ให้คู่กัน ถ่ายวิดีโอ วิดีโอนะคะ
2 23 24ค่ะ ถึง 30ค่ะเชิญค่ะ ขออนุญาตกลับเชิญพี่ประนอมนะคะคุณครูจิตอารีคุณครู ขออนุญาตช่างภาพบันทึกภาพหน่อยนะคะ
น้องกะติ๊กก็เป็นตัวแทนของโต๊ะพวกเราขึ้นไปบนเวที ก็ได้รางวัลทุกคนนะคะ
ขออนุโมทนาบุญที่ทำในวันนี้ทั้งสองวัตถุประสงค์ คือนำไปทอดกฐินที่วัดราชบูรณะและมอบให้กับคุณครู ผู้สอนสั่งศิษย์โรงเรียนสุนทราภรณ์และขับร้องบทเพลงสุนทราภรณ์ได้ไพเราะและแต่ละท่านสูงวัยอย่างที่เราเห็นแล้วในวันนี้ยกเว้นครูเอกแต่ก็ใกล้สูงวัยแล้วเหมือนกันค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ